เรื่องน่ารู้ช่วงหน้าร้อนกับปอพอนอกจากโรคลมแดดหรือ heat stroke จะเป็นปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงหน้าร้อนแล้ว อุจจาระร่วงอาหารเป็นพิษ โรคบิด ไข้หวัดและโรคผิวหนัง ก็เป็นโรคที่มากับช่วงฤดูร้อนด้วยเช่นกัน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขอแนะนำวิธีดูแลตัวเองในช่วงหน้าร้อนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ดื่มน้ำปริมาณวันละ แปดถึงสิบ แก้ว สอง พักผ่อนให้เพียงพอโดยนอนหลับวันละ หกถึงแปด ชั่วโมง สาม งดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ สี่ รักษาความสะอาดร่างกายรวมถึงของใช้ส่วนตัว ห้า ทานอาหารที่มีประโยชน์สะอาดปรุงสุกใหม่ หก สวมชุดที่ระบายอากาศร้อนได้ดี และที่สำคัญหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ร้อนจัดเป็นเวลานาน ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพสุขอนามัยเพื่อป้องกันโรคภัยไข้เจ็บในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ.ห่วงใยความปลอดภัยคนไทยทุกคน